โอ้ฟ้ารถสวยมาอีกแล้วรถหลักหมื่น เอกสารอะไรเยอะแยะไปหมดเลย
เอกสารที่เขาเปลี่ยนมารายการอะไหล่ที่เขาเปลี่ยนมานะครับ เปลี่ยนมารายการอะไหล่นี่ใหญ่ ๆ นี่ พูดง่ายๆ ช่วงล่าง ทุกอย่างเปลี่ยนใหม่หมด นะครับ ทุกอย่างเปลี่ยนใหม่หมด แล้วก็รถคันนี้เช็คศูนย์ด้วย เช็คศูนย์เมื่อเดือน 7 เดือน 8นี่เช็คมาตลอดเลยนะครับ ช่วงล่างแล้วก็ภายในห้องเครื่อง พวกยางแท่งคงแท่งเครื่องเปลี่ยนใหม่หมด แล้วมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เขาเปลี่ยนอีก เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาเปลี่ยนอะไรบ้าง แต่ถ้าบอกไม่หมด โทรสอบถามได้ว่าเขาเปลี่ยนอะไรมาอีกเพราะคันนี้เปลี่ยนแทบทั้งคันพบกับผมป๋าเอสรถเก่าแต่ยังเก่าอยู่นะครับ พบกับผมเช่นเคย จะมีรถมารีวิวนำเสนอท่านดูรถ 10 ปีขึ้นไป ทางช่องผมมีแทบทุกรุ่นนะครับ เช่นเดียวกับวันนี้ เป็นรถ 23 ปี